สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำสินค้าขายดีมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน ตอนนี้สินค้าใกล้จะหมดแล้วนะคะ สีดำเนี่ย2ใบสุดท้ายแล้วงานสวยงานดีและราคาดีมากพี่ๆค่ะกระเป๋าหนังจระเข้แท้เนี่ยอย่างน้อยๆ อย่างราคาเบาๆต้องมี 4-5,000 บาทแล้ว แต่ว่าของหน่อยนะคะเป็นจระเข้แท้ที่แบบงานสวยดีไซน์สวยหนังสวยและราคาเบามาก ใบนี้เป็นคลาสสิกขาเรียบเกร็ดมังกรค่ะ สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามหนังสวยคัดพิเศษ รุ่นนี้ถือสวยสะพายสวยนะคะ ใช้งานได้หลายรูปแบบ ถืออวดถือโชว์ถือออกงานถือใช้งาน โดดเด่นและเรียบหรูและดูดีมากเลย ใบนี้กว้าง 8.3 นิ้วสูง 5.5 นิ้วหนา 3.5 นิ้ว พี่ๆขาราคาหนังจระเข้อยู่ที่ 1,990 บาท เป็นราคาที่ถูกตาแตกอย่างแน่นอนแล้วงานสวยมาก พี่ๆขาดูใกล้ๆ สีดำตอนนี้น้องเอ๋มีแค่ 2 ใบสุดท้ายแล้วนะคะ ให้พี่ๆดูความสวยนะคะ ทุกจุดทุกมุมมองหนังเนี่ยไม่มีแผลลึกไม่มีแผลยาวนะคะ หนังสวยมากคัดพิเศษเลยค่ะ พี่ๆคะแล้วก็ใช้งานดี แข็งแรงทนทานนานเป็น 10 ปี ดูด้านในนะคะ ด้านในผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ ใช้หนังจระเข้ไปเยอะมากเลยรุ่นนี้ ฝากระเป๋า ลำตัวด้านหน้าลำตัวด้านหลังนะคะ ใช้จระเข้เนี่ย ตัวครึ่งใช้เฉพาะขาหลังสำหรับรุ่นนี้ต้องเป็นขาที่ใหญ่ถึงจะผลิตรุ่นนี้ได้จระเข้3ตัวจะผลิตรุ่นนี้ได้แค่2ใบเท่านั้นค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปน้องเอ๋ให้ชมเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะ สวยและคลาสสิกและดูดี มีพลังงานแบบขีดสุดแบบดึงดูดขีดสุดเลย สีน้ำตาลเป็นสีที่โอ้โหพี่ๆขารุ่นนี้ถือแล้วสวยมากสะพายแล้วสวยมากเลยค่ะ เอาละค่ะน้องเอ๋ให้ดูใกล้ๆนะคะพี่ๆขานี่ค่ะ สวยเหลือเกินนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านหลัง ดูเอาค่ะพี่ๆขานี่น้องเอ๋นี่นะภูมิใจนำเสนอรุ่นนี้มากเลย ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ กระเป๋าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทาง หรือโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ถ้าไหนเล่น LINE ไม่เป็นโทรหาน้องเอ๋แล้วบอกว่าคลาสสิก เกร็ดมังกร 1,990 บาทระบุมาแบบนี้เลยนะคะน้องเอ๋ก็จะจัดส่งให้ สีต่อไปสีแดงไวน์ตอนนี้มีน้อยมากแล้วค่ะที่ต้องคอยอัปเดตให้ดูตลอดเพราะว่าเป็นรุ่นที่สาวๆหลายๆท่านเนี่ยให้ความสนใจนะคะ สวยดีไซน์สวยราคาเบานะน้องเอ๋อัปเดตให้ถ้ามีของก็จะคอยอัพให้อยู่เรื่อยๆว่าที่มีอยู่ในมือตอนนี้มันสวยขนาดไหนพี่ๆมันโดดเด่นขนาดไหน มันฉ่ำขนาดไหนดูเลยนะคะ พี่ๆคะ อยากให้ได้อยากให้โดนอยากให้ลองสัมผัสแล้วจะติดใจอย่างแน่นอนค่ะสายสะพายซับในนะคะ เป็นหนังวัวแท้ค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีเขียว สวยจึง โดดเด่นช่ำเงา ด้านข้างก้นกระเป๋านะคะด้านข้างซ้ายขวาก้นกระเป๋าและสายสะพาย ผลิตจากหนังวัวแท้ซับในเป็นหนังวัวแท้ลำตัวหน้าหลังฝากระเป๋าหูหิ้วเป็นหนังจระเข้ไม่งงเนาะพี่ๆเนาะ ก็คือหนูใช้หนังให้ทั้งใบนั่นแหละนะคะพี่ๆขางานอย่างสวยงานน่ารักมาก รุ่นที่ใส่โทรศัพท์มือถือข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเครื่องสำอางกุญแจรถกุญแจบ้าน โอ้โห รับรองได้เลยว่าใช้แล้วถูกใจแน่นอนค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปอีกหนึ่งสีที่ให้ความรู้สึกสวยแล้วก็โดดเด่นที่สุดเลยก็คือสีส้ม สะดุดตามากและหายากด้วยนะคะพี่ๆคะเป็นสีที่ถือออกมาแล้วโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นเลยค่ะ และไม่เหมือนใครด้วยสีแบบนี้ ท่านไหนชื่นชอบความโดดเด่นน้องเอกขอแนะนำเลยนะคะ พี่ๆคะด้านหน้าด้านหลังนะคะ โอ้โห ซ้ายขวาก้นกระเป๋า ดูดีทุกมุมมองเลยจริงๆน้องเอ๋เปิดให้ดูนะคะพี่ๆค่ะน่าใช้มากๆนะคะ มีความสวยมีความแข็งแรงทนทานทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ชอบสีไหนทักหาน้องเอ๋ได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ